เริ่ม
สวัสดีค่ะ พบกับหมวยพัดท่องเที่ยวนะคะ ครั้งนี้รอบนี้เอ่อตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจากเวียงจันทร์เข้าหลวงพระบางนะคะ แต่ว่ามีที่นำเสนอค่ะ ที่นอนของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าเราเดินทางตอนกลางคืนนะคะ ช่วงตอนสองทุ่มนะคะ รอบรอบสุดท้ายพอดีนะคะ จากเวียงจันทร์เข้าหลวงพระบาง ลองดูพื้นที่นะคะ นี่ค่ะ พื้นที่นอนนะคะ หน้ารถนะคะ หน้ารถติดกระจกเนี่ยนะ
สังเกตสังเกตสังเกต
สังเกตกระจกค่ะ
กระจก
นิดนึง กระจกนะคะร้าวนิดนึงนะคะ
มีมีหน้ากว่านี้ไหมคะ
<laughs> ร้าวนะคะ ความเสียวนะคะ อยู่ในอยู่ในช่วงการเดินทางในครั้งนี้นะคะทริปนี้นะคะ แล้วก็ไม่คาดฝันมาก่อนค่ะว่าสี่คนเรานะคะ จะได้นอนร่วมกันนะคะ
แบบนี้
ลองดูนะคะ ลองดูค่ะ นี่นะคะ
ค่อยเอ๊ะนี่ครับ
ปึ๊บด้านนี้ค่ะ
หน้ามีหน้ากว่านี้อีกไหมคะพี่หมวย
จริงๆ พี่อยากได้หน้ากว่านี้นะคะ
มีหน้ากว่านี้อีกไหม
แต่เผอิญว่าเขายื่นให้ได้แค่นี้นะคะ
ขึ้นมานี่สะพรึงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้เราจะต้องมาเช็คนะคะ พระพระของเรานะคะ เราต้องลองมาเช็คนะคะ ก่อนนอนเราต้องไหว้พระนะคะ นี่ค่ะ ลองดูค่ะ พระตีนนะคะ พระตีน เต็มทีนเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันที่หลวงพระบางนะคะสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย